แม่ไม่ปลื้มของขวัญ big surprise ลูกชายเล่นใหญ่จัดให้ฉลองวัย senior
ปิดตาไว้ก่อนนะแม่ ห้ามแอบเปิดตานะ
เซอร์ไพรส์นี่ไงบ้านใหม่แม่ สวยไหมล่ะ ภูมิเนี่ยเลือกโครงการที่ดีที่สุดให้กับแม่เลยนะ อยู่ที่เนี่ยก็เหมือนกับอยู่คอนโด ห้องก็ใหญ่วิวก็สวยและที่สำคัญสิ่งอำนวยความสะดวกครบ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งข้างบนเนี่ยมีเพื่อนๆสูงวัย หกสิบ อัพเนี่ยอยู่เยอะเต็มไปหมดเลย แม่จะได้ไม่เหงา
นี่ภูมิจะพาแม่มาอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ภูมิอะซื้อแพ็กเกจคอนโดพักพิงสำหรับผู้สูงวัยอย่างแม่ไง ภูมิตั้งใจซื้อให้แม่อยู่เลยนะ ที่นี่เนี่ยแพงมากเลยนะ
แต่แม่ไม่ได้อยากอยู่ที่นี่ แม่อยากอยู่บ้านเรามันสุขใจมากกว่าเพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาเน้นให้ผู้สูงอายุยุคใหม่ สูงวัยในถิ่นที่อยู่ตามแนวคิด Ageing in place
และสูงวัยในถิ่นที่อยู่ Ageing in place มันคืออะไรหรอแม่
ปัจจุบันเนี่ยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเทศไทยของเราได้กลายเป็นสังคมสูงอายุอย่างสมบูรณ์แล้ว สัดส่วนผู้สูงอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ต่อประชากรทั้งหมดเกินกว่าร้อยละยี่สิบเลยนะ
จำนวนผู้สูงอายุของประเทศไทยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ มีประมาณ สิบสี่ ล้านคน และคาดว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ถึง ยี่สิบ ล้านคนนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม เลยนะ สัดส่วนแล้วก็จำนวนผู้สูงอายุที่มากขึ้นนี้เนี่ยสร้างความท้าทายครับ ให้แก่การวางแผนนโยบาย เพื่อพัฒนาระบบการดูแลผู้สูงอายุของประเทศไทยนะครับ โดยเฉพาะด้านที่อยู่อาศัยและก็การดูแลผู้สูงอายุครับ
และผู้สูงอายุส่วนมากอย่างรุ่นแม่เนี่ยต้องการอาศัยในถิ่นที่อยู่
โดยกรอบแนวคิดในการพัฒนาการสูงวัยในถิ่นที่อยู่เนี่ยเราได้มีการศึกษาเพื่อนำไปสู่นโยบายในการส่งเสริมบริการและสภาพแวดล้อมเพื่อการสูงวัยในถิ่นที่อยู่ โดยเรานะครับได้ประยุกต์ สาม แนวคิดนะครับได้แก่ หนึ่ง ครับสุขภาพในทุกนโยบายครับ สอง ครับการสูงวัยอย่างมีพลังและ สาม ครับการสูงวัยในถิ่นที่อยู่นะครับที่ต้องมีองค์ประกอบนะครับเพื่อเอื้อต่อการสูงวัยในถิ่นที่อยู่ของตนครับ
และนี่ก็คือบริการต่างๆที่จะเข้ามาช่วยเอื้อต่อการสูงวัยในถิ่นที่อยู่ของแม่
การปรับเพิ่มเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ การส่งเสริมอาชีพและการจ้างงานผู้สูงอายุที่เหมาะสม และการปรับปรุงที่อยู่อาศัย ศูนย์พัฒนาคุณภาพชีวิตและส่งเสริมอาชีพผู้สูงอายุ ระบบ Long Term Care ในชุมชน โครงการปรับปรุงที่อยู่อาศัยสำหรับผู้สูงอายุ บ้านสบายเพื่อตายาย และบ้านเคหะกตัญญู โครงการบ้านพอเพียงชนบท หมู่บ้านร่วมใจและบ้านดอกแก้ว บริการส่งเสริมคุณภาพชีวิตให้ผู้สูงอายุ การอบรมให้ความรู้ทางด้านการเงิน แอปพลิเคชัน Young Happy บริการแท็กซี่โกมัมม่า บริการ Senior Care
ถ้ามีบริการด้านสุขภาพและนวัตกรรมทางสังคมของหลายภาคส่วน เพื่อการสูงวัยในถิ่นที่อยู่ดีๆแบบนี้เนี่ยแม่ก็สูงวัยในถิ่นที่อยู่ได้แบบโอเคเลยอะสิ
ใช่ใช่อยู่บ้านเราดีกว่า
ขอขอบคุณมูลนิธิสถาบันวิจัยและพัฒนาผู้สูงอายุไทย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ดำเนินการโดยสถาบันวิจัยประชากรและสังคมมหาวิทยาลัยมหิดล